ทางออกในการเปิดประเทศติดเชื้อสูงแล้วต้องคิดให้นอกกรอบ ออฟบอกไว้ก่อนว่าออฟไม่ได้บอกว่าออฟถูกแต่ว่าจากการที่ออฟได้ติดตามเรื่องการเปิดประเทศทั้งของประเทศไทยและต่างประเทศมาสารพัดเนี่ยบอกได้เลยว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ถึงจะมีแซนด์บ็อกซ์ต่างๆมันไม่ถูกต้องมันได้แค่เล่นขายของ แซนด์บ็อกซ์ก็คือแค่เล่นขายของ อาจจะเป็นผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มที่เขาได้แล้วเขาก็ออกมาเชียร์กันต่อไปอันนี้เราไม่รู้คือแซนด์บ็อกซ์เนี่ยจะมีคนบางกลุ่มที่ได้แน่ๆก็คือคนเชียร์ แต่คนเล็กตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันก็ยังไปไม่ถึงเพราะว่าจำนวนมันน้อยเกินไปแล้วก็ตอนนี้จากกราฟที่เปิดอยู่นี่นะครับเรามาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วที่แทบจะไม่มีข้างบนคือติดเชื้อข้างล่างคือเสียชีวิตอันนี้คือของประเทศไทยนะติดเชื้อโควิดของประเทศไทยจนกระทั่งตอนนี้เป็นไง สูงสุดที่ สองหมื่นสามพัน กว่าต่อวัน คือมันมาจากแทบไม่มีหลักหน่วย จนกระทั่ง สองหมื่น กว่าต่อวันการเสียชีวิตก็พุ่งขึ้นอย่างมากจนสูงสุดที่ สองร้อย หกสิบ กว่าอ๋อถึงสามร้อยต่อวันเลยก็มีนี่ที่คือการเสียชีวิตสูงสุด จากระลอกแรกที่เรายังตั้งตัวไม่ทันอันนั้นไม่ว่าอะไรเพราะว่าตั้งตัวไม่ทันก็มีผู้เสียชีวิตประมาณ สามพัน ตอนนี้กลายเป็นผู้เสียชีวิต เก้าพันห้าร้อย แต่สิ่งที่เราเป็นคือเรายังคงทำตัวเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เรายังติดเชื้อน้อย คือพิธีกรรมเยอะยังไงก็ขั้นตอนเยอะยังไงก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นติดเชื้อน้อยแค่เนี่ยไม่ถึงสิบคนต่อวันกับติดเชื้อ สองสาม หมื่นต่อวัน ทำตัวเหมือนเดิมเหมือนเหมือนถ้าเราทำงานนะตอนปกติเราก็เกี่ยงงานอันนั่นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาอันนี้เปรียบเทียบนะครับ แล้วพอเราเป็นหนี้ท่วมหัวก็เปรียบเทียบได้กับไอ้ที่ติดเชื้อเยอะนี่แหละเราก็ยังคงเกี่ยงงานเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยยังขี้เกียจเหมือนเดิมอันนี้เปรียบเทียบฉะนั้นผลสุดท้ายก็คืออะไรครับหมายถึงถ้าเป็นคนทำงานนะ ผลสุดท้ายก็คือล้มละลาย โดนยึดทรัพย์สินทุกอย่างไม่ได้บอกว่าประเทศจะเป็นแบบนั้นแต่แค่ว่ามันคล้ายๆเท่านั้นเองคือเราทำตัวว่าคนอื่นจะต้องมาง้อเราเหมือนเดิม คือออฟสรุปแนวทางของออฟก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแจกแจงทีละหัวข้อ คือเราก็ปรับปรุงจากแนวทางของต่างประเทศพื้นฐานคือเราติดเชื้อเยอะเนี่ยไม่ต้องไปกลัวคนมาจากต่างประเทศหรอก สองหมื่น กว่าต่อวันเนี่ยเราแพร่เชื้อกันเองแล้ว ต่อให้คนในต่างประเทศไม่มาเนี่ยเราแพร่เชื้อกันเองอยู่แล้ว ฉะนั้นคนที่มานั่นแหละเขาจะต้องกลัวเรามากกว่าต่อให้เขาฉีดวัคซีนมาแล้วเขาก็ยังต้องรู้สึกกังวลอยู่ในใจ ใช่ไหมฉะนั้นเราควรจะง้อเขามากกว่าที่จะมาพิธีกรรมเยอะกับเขา อ่าฉะนั้นเรื่องติดเชื้อเนี่ยไม่ต้องไปกลัวแล้วเราแพร่เชื้อกันเองแล้วคนนอกไม่มาเราก็แพร่เชื้อกันเองอยู่แล้วกลัวทำไมกลัวทำไม และไอ้เรื่องการระดมฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ herd immunity ก่อนเปิดเนี่ยมันก็ไม่จำเป็น เพราะว่ามันมีอยู่สองแบบนะครับ คือในการที่เราจะอนุญาตให้คนเข้ามาเนี่ยคือเราสามารถรับได้หมดนะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีน เราก็รับได้หมดนะจริงๆแล้วเนี่ยให้เราแบ่งประเภทแบบนี้ ก็คือถ้าคนฉีดวัคซีนแล้วนะอันนี้สรุปก่อนนะก็คือเข้ามาได้เลยไม่ต้องตรวจโควิดด้วยแค่อัปโหลดใบรับรองการฉีดวัคซีนอาจจะให้ลงทะเบียนไงเหมือนประเทศอื่นเขาทำอะ Passenger Locator Form แบบฟอร์มออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็อัปโหลดผลการเอ่อเขาเรียกว่าใบรับรองการฉีดวัคซีน ให้ทางหน่วยงานราชการตรวจสอบ แล้วโอเคใบรับรองถูกต้องก็ approve ไงก็เข้ามาได้เลยจบไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องกักตัวไปได้ทั่วไทยตามปกติอ่ะอันนี้คือฉีดวัคซีนนะควรจะเสรีส่วนที่ว่าวัคซีนเป็นวัคซีนที่เรารับรองแล้วหรือยังอันนั้นก็แล้วแต่คุณละกันใครที่ฉีดวัคซีนที่ยังไม่ได้รับรองก็รอกันไปอันนั้นไม่ว่าอะไรอันนี้ส่วนคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็มีสองพวก ซึ่งต่างประเทศเขาก็ทำ อ่าแต่เราอาจจะมีทางเลือกมากกว่าเขานิดนึงก็แล้วแต่เพราะเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเราอยากจะได้นักท่องเที่ยวมาก คือมีสองกลุ่มนะถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนนะย้ำ อ่าแน่นอนทั้งคนยังไม่ฉีดวัคซีนก่อนเข้ามาต้องตรวจโควิดก่อนเข้าอยู่แล้วแล้วก็แบ่งเป็นว่าถ้าใครเข้ามาด้วยเหตุผลจำเป็นอย่างเช่นมาเยี่ยมครอบครัว มาเยี่ยมคนรักซึ่งมีหลักฐานพิสูจน์ด้วยนะว่าเคยเจอกันจริงหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือมาทำงานหรือเรียนหรืออื่นๆคือกลุ่มจำเป็นทั้งหลาย ให้เข้ามาได้โดยที่ตรวจโควิดก่อนเข้าและไม่ต้องกักตัว หรือถ้าจะกักก็กักอยู่ที่บ้าน กลุ่มจำเป็นซึ่งมีน้อยอยู่แล้วต้องมีการคัดเลือกอ่าเข้ามาไม่ต้องกักตัวหรือให้กักตัวที่บ้านมีอสมอะไรอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเราก็ดูแลได้นี่ หรืออีกกลุ่มนึงกลุ่มไม่จำเป็นอย่างเช่นนักท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะเข้ามาเที่ยวเฉยๆก็เรามี เอ คิว อยู่แล้วนี่ก็ให้กักตัว เอ คิว ไปสิ ซึ่งแน่นอนกลุ่มยังไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า ครับแล้วก็มาอธิบายกันอีกทีนึง อ่าจริงๆแล้วเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็ให้เข้ามาได้เสรีเนี่ยนะคนประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาทำกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อย่างเช่นยุโรปเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าเป็นแอปอะใบรับรองฉีดวัคซีน อี ยู โควิด สิบเก้า Certificate เป็นบาร์โค้ดเสร็จแล้วก็แต่ละประเทศในยุโรปเขาก็ทำแอปของตัวเองแล้วก็เอามายิงไอ้บาร์โค้ดเนี่ยอ่าแล้วมันก็โผล่ขึ้นแอปมาใช่ไหมโชว์ว่าโอเคเอ่อฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะแล้วก็ผ่านมาแล้วสิบสี่วันนะโอเคเข้าได้เลยไม่ต้องตรวจใดๆทั้งสิ้นก็คืออย่างมากก็แค่ยิงแอปโอเคผ่าน คือทั้งหมดเนี้ยเราต้องอาศัยความเชื่อใจกัน คือมันก็มีหลายแบบว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าประเทศที่อาจจะด้อยกว่าเราใบวัคซีนเขาจะเก๊หรือเปล่าเราก็เริ่มเปิดรับแต่ประเทศที่เขาคิดว่าโอเคโอเคกว่าเราหรือพอๆกับเรามาสิใช่ไหมยุโรปหรือว่าอเมริกา อังกฤษแคนาดาหรือประเทศในเอเชียญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงเกาหลีสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยลองก่อนก็ได้นี่ใครมีใบฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก็เว้นครบสิบสี่วันปุ๊บ ก็อัปโหลดเข้ามาให้เราเช็คสิใช่ไหมผ่านแล้วก็คือเข้ามาได้เลยไงหรือเราทำแอปตัวเองก็ได้อ่ะก็คือใครที่ถ้ามันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Thailand Plus อ่ะทำไมไม่ทำล่ะอ่าก็เราตรวจสอบแล้ว approve แล้วก็คือมันก็ไปโผล่ใน Thailand Plus ของเขาไงฉะนั้นเวลาเขาเข้าประเทศมาเนี่ยเขาก็โชว์ Thailand Plus เสร็จแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูโอเคคือเจ้าหน้าที่ไม่ต้องดูอะไรมากหรือเผลอๆนะที่ยุโรปเขาทำเนี่ยเจ้าหน้าที่หมายถึงตมเนี่ยไม่ต้องดูเลยเพราะว่าคนที่จะดูก็คือคนโหลดกระเป๋าตั้งแต่สนามบินต้นทางแล้วถ้าต้นทางเขาเช็คมาแล้วตมไม่ได้ขอดูนะตมของประเทศปลายทางอ่ะอย่างของเราก็ต้นทางของคนที่มาเนี่ยเขาก็เช็คมาแล้วฉะนั้นตมไทยไม่ต้องดูเลย คืออย่างที่ย้ำนะครับถ้าเป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้นะที่เหมือนสาวบริสุทธิ์เนี่ยแล้วก็เล่นตัวเนี่ยนะไม่ว่าอะไรถ้าคุณจะไม่เชื่อใจคนที่เข้ามาแต่ตอนนี้คุณก็ติดเชื้อเยอะคุณก็ไม่บริสุทธิ์แล้วอะใช่ไหมฉะนั้นไม่จำเป็นเลย <laughs> ไม่จำเป็นเลยที่ต้องไปกลัวเขาเลยเพราะว่าคนในประเทศแพร่เชื้อกันเองอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันจะพังก็คือเศรษฐกิจถ้าเราไม่รับต่างชาติเข้ามาเพราะมันกระเทือนหลายด้านมากอ่าตอนนี้เราก็เหมือนเปิดนะถ้าคนทั่วไปเนี่ยคือเชื่อเลยคนภายนอกเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้มากนักเพราะว่าแค่ตัวเขาเองก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วฉะนั้นทางคนจัดการเนี่ยเขาจะเล่นขายของอะไรของเขาไปเนี่ยคนนอกไม่ได้สนใจคือเล่นขายของเพราะว่าอย่างที่บอกครับแค่อาจจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเท่านั้นอะที่เขาได้ประโยชน์แล้วเขาก็เลยแฮปปี้ของเขาแล้วไงแต่ว่าพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ยังตายเหมือนเดิมคือตอนที่เราอย่างเนี้ยช่วงที่ perfect เล่นเลขศูนย์เนี่ยเราก็กลัวใช่ไหมว่าจะมีรายใหม่เข้ามาที่มาแพร่เชื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือเราเยอะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องเป็นคนกลัวเราเราไม่จำเป็นต้องไปกลัวเขาเลยเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนมาแล้วย้ำนะครับเขาฉีดวัคซีนมาแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่ฉีดเนี่ยเราถึงต้องมีมาตรการอื่นก็คือมาตรการที่สองที่พูดเนี่ยแหละว่าถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็มีสองทางเลือกซึ่งต่างประเทศเขาทำโจทย์ก็คือถามว่าแล้วทำไมต่างประเทศเขาถึงไว้ใจได้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนหรือแม้กระทั่งตรวจโควิดเฉยๆบางประเทศเขาก็ให้เข้าทำไมถึงทั้งที่ตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่เดลต้าซิกมาแกมแลมด้าอะไรสารพัดเนี่ยทำไมเขาจึงยังไว้ใจอยู่ก็คือถ้าเกิดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่เป็นกลุ่มจำเป็นนะครับครอบครัวคนรักคนทำงานนักธุรกิจมาเรียนหนังสือก็เข้ามาได้โดยที่ตรวจโควิดก่อนเข้าแล้วกลุ่มนี้นะจะให้ตรวจอีกสักสามรอบในตอนที่อยู่ในไทยก็โอเคใช่ไหมเขารับได้อ่าขอให้อย่างเดียวคือไม่ต้องกักตัวใช่ไหมหมายถึงอันนี้คือกลุ่มจำเป็นนะก็ทำไปสิอังกฤษเขาก็ทำอ่ะอังกฤษเขาก็ยังให้เข้าหมดเหมือนเดิมนะแต่ว่าเข้ามาปุ๊บก็คือถ้าคุณมาจากประเทศเขาก็แบ่งกลุ่มสีไงถ้าเป็นสีเขียวก็อ่าโอเคเข้ามาแล้วตรวจโควิดแล้วก็คือจบเลย คือยังไงทุกคนเข้าอังกฤษก็จะต้องตรวจโควิดสักครั้งหนึ่งอย่างเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม amber สีส้มอย่างไทยอยู่ใน amber อยู่ตอนนี้ก็ ตรวจอีกสองรอบอ่าหรือสามไม่รู้ไม่ค่อยแน่ใจ เขาก็ทำก็ฉะนั้นไอพิธีกรรมของแซนด์บ็อกซ์ตอนนี้เนี่ยเอาไปทำกับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีน แต่ที่อังกฤษตอนนี้คือจริงๆเขาทำมาตั้งนานแล้ว Test to Release Program ของเขาเนี่ยว่าถ้าเกิดวันที่เท่าไหร่คุณตรวจแล้วคือตรวจมาก่อนหน้านั้นสักสองครั้งแล้วเป็นอย่างน้อยอ่ะแล้วพอวันที่สักวันที่ห้าหรือแปดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ตรวจแล้วก็ยังเป็นลบอยู่ดีเนี่ยก็จบการกักตัวได้เลย ส่วนของคนที่ ไม่ใช่กลุ่มจำเป็นกลุ่มจำเป็นเอาพูดไปแล้วนะครับครอบครัวคนรักคนทำงานนักธุรกิจเอ่อแล้วก็เรียนใช่ไหมกลุ่มที่ไม่จำเป็นคืออื่นๆที่เหลือทั้งหมด ก็เข้ามาแบบกักตัว เอ คิว อ่าซึ่งก็ทำได้นี่เรามีอยู่แล้วเราก็ทำไปสิ อาจจะให้ขอ ซี โอ อี ก่อนเข้าหมายถึงเฉพาะกลุ่มที่ไม่จำเป็นนะ คือคือกลุ่มฮอปมีสามกลุ่มนะ กลุ่มที่ฉีดวัคซีนแล้วอันนี้เสรีเราควรจะให้สิทธิพิเศษกับเขา รวมถึงคนไทยเองด้วยที่ได้ฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามก็ควรจะให้สิทธิ์กับเขาถ้าออกไปนอกประเทศกลับมาก็คือแถมไม่ต้องอัปโหลดด้วยเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วนี่คนไทยฉีดวัคซีนครบแล้วมีข้อมูลแล้วไม่ต้องอัปโหลดก็คนไทยเข้าประเทศเข้าออกประเทศได้เหมือนปกติทุกประการส่วนประเทศปลายทางเขาจะตั้งแง่อะไรกับเรานี่ก็แล้วแต่แต่ว่า คนไทยเองก็ควรจะได้ด้วยใช่ไหมคนฉีดวัคซีนควรจะได้สิทธิพิเศษเหมือนวันเก่าๆทุกประการอ่านี่กลุ่มแรกกลุ่มที่สองคือยังไม่ฉีดแต่ว่าเป็นกลุ่มจำเป็นก็ให้เข้ามาแบบที่ตรวจโควิดก่อนเข้าไม่กักตัวหรือถ้าจะกักก็กักที่บ้าน แล้วระหว่างที่หลังจากเข้ามาก็จะให้ตรวจซ้ำอีก สองสาม ครั้งอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วก็กลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆที่ไม่ใช่กลุ่มจำเป็นก็ กักตัว เอ คิว ขอ ซี โอ อี อ่า คือเรียกได้ว่าพิธีกรรมของเราอะที่ผ่านมาเนี่ยเราสุมมันขึ้นมาเยอะซะจนแบบว่าพอมีวิธีใหม่อย่างเช่น แซนด์บ็อกซ์ โผล่มาเนี่ยเราก็เอามาถมไปอีก คือของเดิมแรกสุดเนี่ยเรามีแต่ขอ ซี โอ อี อย่างเดียว แต่แล้วก็พอถอนมาเราก็เพิ่มตรวจโควิดเข้ามาอีกอ๋อออาจจะมียกเลิก Fit to Fly ไปนิดนึงเสร็จแล้วถัดมาเราก็กักตัว เสร็จแล้วก็พอมี แซนด์บ็อกซ์ ก็มีให้ตรวจโควิดสามรอบอีกไปจองตรวจโควิดเองอีก ขอ ซี โอ อี ยังทำอยู่เหมือนเดิมอีก ออฟยังสงสัยว่าถ้าคนจะเข้ามามากกว่านี้เนี่ยสถานทูตจะออก ซี โอ อี ให้ทันได้ยังไง เอาเป็นว่าอุปกรณ์ของเราอาจจะมีเป็นสิบ แล้วเราก็เอาทั้งสิบอย่างเนี่ยมาใช้กับทุกคนซึ่งมันไม่ถูกต้องเราควรจะให้สิทธิ์กับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ไอ้ที่เยอะๆทั้งหลายเนี่ยค่อยไปดูว่าอุปกรณ์อย่างเช่นการขอ ซี โอ อี หรือว่าการกักตัวหรือว่าการให้ตรวจสามรอบหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเอาไปจัดให้อยู่กับกลุ่มอื่นไม่ใช่เอาทุกอย่างมาใช้กับคนทุกกลุ่มแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นแนวทางของระบบทางการที่เขาไม่เคยเชื่อใจใครเลย เพราะว่าเขามีแต่กลัวตัวเองจะเดือดร้อน ฉะนั้นเวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยของเก่ายังอยู่ แล้วก็ให้เพิ่มของใหม่เข้าไปอีก ฉะนั้นขั้นตอนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่ออฟบอกว่าแซนด์บ็อกซ์เหมือนกับเล่นขายของ เพราะว่าคนมันมาน้อยมาก คือต่อให้จะมีคอมเมนต์ว่าดีดีดียังไงก็ตามเนี่ย ตัวเลขก็ชี้อยู่แล้ว มันน้อยมาก ผ่านมาเกือบจะสองเดือนเนี่ยจำนวนไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย จนกระทั่งเขาต้องมาหาทางเปิดนู่นเปิดนี่เพิ่มเนี่ย เปิดเพิ่มไปเถอะ ยังไงก็มีคนเข้ามาน้อยอยู่ดี คือเวลาเขาจะคิดจะมาเนี่ย เขาแค่ไปอ่านวิธีการเข้าประเทศไทยเขาก็มึนแล้ว แล้วเขาก็ไม่อยากเข้าแล้ว <laughs> ฉะนั้นคนเข้ามาเนี่ยมีแต่คนที่ยอม ซึ่งมันก็มีแค่หยิบมือเท่านั้น ครับ ก็ชักจะนานแล้ว สรุปสุดท้ายนะครับ ควรจะแยก ไม่ใช่เอาทุกอย่าง เอาทุกคนให้ทำเหมือนกันหมด ควรจะแยก ฉีดวัคซีนก็คืออิสระ แค่ลงทะเบียนในเว็บ อัปโหลดผลตรวจ ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มจำเป็นกับกลุ่มไม่จำเป็น กลุ่มจำเป็นก็ครอบครัวคนรัก คนทำงาน นักธุรกิจ เรียนหนังสือ ก็ให้ตรวจโควิด ไม่ต้องกักตัว หรือกักที่บ้าน แต่ถ้าเกิดคนที่อื่นๆที่เหลือ อย่างเช่นนักท่องเที่ยวหรืออื่นๆ ก็กักตัว เอ คิว ครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้จริงๆประเทศนี้ เพราะว่าเริ่มต้นสุมอะไรมาเยอะไม่เคยเลิก เริ่มต้นแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว เชื่อเลยไม่ยอมเลิกง่ายๆ แล้วก็เขาเชื่อว่าเขาช้าๆได้พาเล่มงาม คือเขาแค่เห็นตัวเลขมันเพิ่มขึ้น เขาก็บอกว่าดีแล้ว แต่ว่าไอ้ความช้าเหมือนตัวสล็อตของเขาเนี่ย ก็คือมันเสียโอกาสไปมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าช้าแล้วเราจะไม่สูญเสียอะไรเลย คือเสียโอกาสคือเสียเสียกำไรไปไง เสียรายได้อะ อ่ะ แล้วก็ระหว่างทางเราก็สูญเสียกิจการต่างๆ ที่เขาทนไม่ไหวว่าคุณเกือบสองปีแล้วคุณยังเป็นสล็อตได้อยู่แค่นี้ เขาก็ทนไม่ไหว เขาก็ปิดตัวไป อันนี้คือสิ่งที่เราสูญเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่คนจัดการเขาต้องการแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือทำให้มันพัง เพราะว่าจะได้ควบคุมง่ายๆ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าระบบของเขาที่มันชอบคลานอ่ะ เพราะว่าต่อให้ประเทศพังไปแค่ไหนเนี่ย คือทุกคนก็ยังต้องมีหน้าที่เสียภาษี ให้พวกฉันยังมีเงินเดือนกันอยู่ เอาเป็นว่าช้าๆของเขานั่นแหละ คือตัวที่จะทำให้มันพัง แต่เขาเชื่อว่ามันถูกต้องแล้ว เอาก็เลยออกมาพูดแบบนี้ว่าเราควรจะแบ่งกลุ่มนะ เราไม่ควรจะเอาทุกคนต้องทำเหมือนกันหมด เพราะมันก็คือความเสียโอกาส แล้วก็มันก็พังไปเรื่อยๆ อ่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ